สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเวฟร้อยยี่สิบห้าเต้บ้านสวน เรามาดูกันว่าใส่อะไรอะไรมั่งนี่มาดูชุดบนก่อนเลย นะครับปั๊มบนจะเป็นลอสซี่นะครับ พร้อมไล่ลม ประกับโคเคนสายเดี่ยว ลอสซี่จะมีของแต่งใส่ก้านพับสั้นนะครับ ของโคเคนเหมือนกันนี่ ตัวปรับเคแฟกวาล์วชุดสีสวยๆ เดี๋ยวมาดูชุดหน้ากัน ชุดหน้าจะเป็น stage หกนะครับ ปั๊มตะภาพสีเข้ม วาล์วปลดไทเทเนียมสีเงิน สายเบรกเอิร์นทั้งระบบ จานจะเป็น ที เค อะโลเวล่า สีฟ้าครับไงโอ้โห สวยจัด เดี๋ยวมาดูโช้คหลังกัน โช้คหลังจะเป็น Advantage แกนดำนะครับ เปลี่ยนสปริงเป็นสีดำ เส้นเล็ก ให้มันนิ่มๆ นี่ วาล์วชุดสีสวยๆ มือลิงจะเป็นมือลิงขาหมานะครับ วาย แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนพักเท้า แปลงลั่นๆ หัวค้อนไทอัม นี่ detail คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันสะบัดทีเด็ดของคันนี้ นี่กันสะบัดจะเป็นแมกนีเซียมนะครับ แกนดำ เนี่ยโอ้โห งานตัดชุดสีสวยๆนะครับ เนี่ยโอ้โหสวยจัด ไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคัน บังโซ่เบิกทุบพร้อมทำสี ทู เค นะครับ นี่ชุดสีเวียดนาม ฟิวเจอร์ ล้อจะเป็นรางน้ำมันหมานะครับ สีน้ำเงินล้วน นี่ จุกลมไทเทเนียม ผมยางรอง ดี เอ ซี คร่าวๆประมาณนี้ สวยจัด ดุม ซี เอ็น ซี หน้าหลัง มือคลัตช์จะเป็นโคเคนนะครับ การสั้น พร้อมน็อตไทเทเนียม งานวอลจุดสีสวยๆ ปลายแฮนด์ก็ไทเทเนียมงานสร้างนะครับ บอกมืออาริเต้ เตรียมตัวกลับไปยกเครื่องขึ้นได้เลย เจอกันผีตาโขน สนใจขึ้นรถแบบนี้ทักมาได้นะครับ จัดได้ทุกรูปแบบ ครับ